เราผ่อนไว้มันอยู่ไหน
อ่าหัวหน้าห้องบอกสวัสดีครับ
บอกแล้ว
อ๋อเหรออ่ะโอเค วันเนี้ยครูจะมาเพิ่มเติมในเรื่องที่ที่ทุกคนน่าจะสงสัยเหมือนกันนะครับ บนหน้ากระดาษเนี่ยเจ็ดสิบแปดคูณสามร้อยนะครับ แล้วอยู่ดีมันก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบแปดคูณสามแล้วก็คูณหนึ่งร้อยอย่างนี้ ไม่มีในหนังสือครับ อันเนี้ยหน้าที่
ไม่มีในโทรทัศน์
ฮะ
ไม่มีในโทรทัศน์
ปิดตอนไหนนะ น่าจะมีหลายคนแหละที่สงสัยนะครับ แล้วทำไมมันไม่ติด
แบบก่อนเลยอ่ะ ตกใจตกใจ ไปอยู่กับสองได้ อะไร
นี่ใช่ไหม ทุกคนสงสัยว่าเดี๋ยวครูจะเอา ขีดเส้นใต้แดงมาเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ อันเนี้ยทุกคนน่าจะสงสัย ว่ามันมาจากไหนใช่ไหมลูก แล้ว สามร้อยเข้าใจว่ายังไงลูกว่ามันมาสามร้อยมาได้ยังไง อ่าถูกต้อง ถามว่าทำได้เฉพาะตัวคูณหรือเปล่า
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ทำได้เฉพาะเรื่องการคูณหรือเปล่า สามารถแยกเป็นเฉพาะแค่การคูณหรือเปล่า ตอบคือไม่ใช่ ใช่ได้หมดเลยที่อะไรก็ได้ที่กระทำกันนะครับ อะไรก็ได้เอาจะใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหารอะไรก็ได้ที่กระทำกันแล้วได้ค่าเท่ากับสาม ร้อยวิธีคิดของตรงนี้นะครับในทางคณิตศาสตร์เขาคิดอย่างนี้ เจ็ดสิบแปด คูณสามร้อยนะครับ เราอยากจะหาตัวคูณอะไรก็ได้ที่มาเท่ากับสามร้อยพูดง่ายๆคือหาตัวคูณบวกลบคูณหารอะไรก็ได้ สองจำนวนที่กระทำกันแล้วได้ค่ามาเท่ากับสามร้อยเราสามารถมาใส่แทนตรงสามร้อยได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามร้อยคูณหนึ่งร้อยก็ได้ อะไรก็ได้อย่างเช่นเจ็ดสิบแปด คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ นะครับอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับแยกสามร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้เท่ากับสามร้อยไหม เท่ากันไหม เท่ากันนะครับหรือจะเป็น เจ็ดสิบแปด คูณอ่ะครูขอแยกจากตรงนี้เลยนะเป็น สี่ร้อยนะครับลบกับหนึ่งร้อย อย่างนี้ก็ได้ ทำได้หมดเลย แต่ คณิตศาสตร์เนี่ย นะครับเราจะคิดให้มันง่ายๆเอาไว้ก่อนนะครับก็คือ คิดหาตัวเลขอะไรที่มันจะเอามาคูณกับเลขเจ็ดสิบแปดแล้วคิดออกมาได้วิธีที่ง่ายที่สุดถามว่า ถ้าวิธีเนี้ยลบมาได้สามร้อยไปคูณกับเจ็ดสิบแปดก็ยากเหมือนกันไหม ยากหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย โอ้ ทำอย่างนี้ก็ยากไหม แต่ถ้าเป็นแยกมาเป็นอย่างนี้ การคูณเลย เป็นไงเอาสามคูณเจ็ดสิบแปดเลยแล้วก็คูณหนึ่งร้อยง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าไหมครับเออง่ายกว่านั่นเองนะครับ ในคณิตศาสตร์เนี่ย วิชาคณิตศาสตร์เนี่ย เราคิดให้มันง่ายๆไว้วิธีการให้มันง่ายๆมันมีวิธีการหลายวิธีนะครับให้เราเลือกใช้เราเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับไม่ต้องเลือกวิธีที่ยากเพราะว่า เดี๋ยววิธีที่ยากมันก็มาอีกเพราะคณิตศาสตร์มันไม่ได้ง่ายอยู่แล้ว นะครับคิดให้มันง่ายๆไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆทำเหมือนกันเนี้ยเราก็คิดให้มันง่ายนะครับแล้วค่อยทำ เออ อ่ะถึงตรงนี้แล้ว ใครมีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเรื่องการหาตัวคูณ การแยกตัวคูณ เมื่อกี้จากสามร้อยไปเป็นสามคูณหนึ่งร้อย เข้าใจมากขึ้นไหมลูก มากขึ้นนะครับเออมันไม่จำเป็นต้องเป็นสามคูณหนึ่งร้อยได้เป็นอะไรก็ได้ครับที่มีการลบบวกลบคูณหารคูณแล้วเท่ากับสามร้อยเอามาใส่ได้เลยแทนสามร้อย ทีนี้ เราจะ อืม ต่อไปนะครับเป็นตัวคูณสองหลักเหมือนกันแต่ทีนี้ไม่ใช่เลข เลขที่แบบอะไรอ่ะ หนึ่งสองหกแปดอะไรพวกนี้เราคูณกันหนึ่งร้อยถึงพันแล้วหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ครับทุกคนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ ทุกคนเห็นโจทย์ไหม เออนะครับ อ้าว เขาบอกว่าพิจารณาการคูณจำนวนสามหลักนะครับกับจำนวนสองหลักจากสถานการณ์ต่อไปนี้นั่นเองนะครับ อ่ะลองอ่านโจทย์พร้อมกันหนึ่งสองสาม
ร้านค้าแห่งหนึ่งเสื้อตัวละร้อยยี่สิบห้าบาทครั้งที่หนึ่งขายได้หกตัว ครั้งที่สองขายได้สามสิบตัว ร้านค้าขายเสื้อได้กี่ตัว
อืม
และตั้งเป็นกี่บาท
ครั้งที่หนึ่งนะครับขายได้กี่ตัว ขายได้หกตัวนะครับ ครั้งที่สอง
ขายได้สาม
นี่หาสิบตัวนะครับ เขาอยากคำถามนี้เขาถามอีกเขาบ่อยไหมว่าบอกว่าอะไรอีก ขายไปตัวละกี่บาทลูก
ได้ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ขายเสื้อตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท นี่นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกให้มานะครับนี่โจทย์บอกมาเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมไปเลย เขาถามว่าอะไรอีกครับขายอะไรแต่เขาถามว่าอะไร
ขายได้เสื้อขายเสื้อได้กี่ตัว
อืม
ได้เงินกี่บาท
ของคำถามเลยนะครับ ขายได้กี่ตัวเนี่ยหาไม่ยากก็คือเอาหกบวกอะไรครับ อันนี้หกตัวใช่ไหม แต่คำถามนี่แหละต่อไปนี่แหละ ขายได้กี่บาท ทำไง ใช่ครับเอาสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกต้อง โอ้ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงอ่ะยากไหมเนี่ย ใช่มันยากมากเลยอ่ะทำไงอ่ะจอร์จ เฮ้ยทำยังไงเดีย เราแยกเราสามารถแยกตัวคูณตัวบวกตัวตัวสองตัวออกมาได้ไหม อ่าเราสามารถแยกได้นะครับ เราแยกเลขอะไรที่คิดว่าออกมาง่ายที่สุด เออเราคิดแยกอะไร เราอยากจะแยกเลขตัวอะไรออกมา ตัว ตัวนี้ไหม เป็น สามบวกอะไรเป็นหกบวกอะไร คิดเป็นหกบวกอะไรกาฟิลบอกว่า ทำไมบวกกับยี่สิบห้า คำถามครับเราจะแยกสามสิบหกออกอ่ะ เราจะแยกเป็นเรื่องการคูณการบวกกับลบการหารจะแยกออกมาเป็นยังไงดี
คูณ
คูณเหรอ หกหกสามหกเนี่ยเหรอ โหยากก็ลองเอาหกมาคูณกันอีกดิ โอ้การหารเนี่ยปกติเขาไม่ค่อยอยากทำเลยปกติการหารนี่คือยากสุดไม่มีใครอยากไปแตะกันเลย บวกใช่ไหม ลบก็ไม่มีใครอยากยุ่งเหมือนกัน จำไว้นะลูกเวลาเราแยกกันอ่ะเขาจะไม่ค่อยแยกเป็นลบกับแยกเป็นหารเพราะมันยากส่วนมากจะแยกเป็นคูณกับบวก เริ่มเป็นเรื่องแยกตัวเลขมาเป็นการคูณกับบวก ยาก อ่ะอย่างเช่นอ่ะครูแยกตัวนี้ก็ได้อ่ะเป็นสี่สิบ ลบกับสี่นะครับ คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำไงอ่ะ ก็ได้สามสิบหกเหมือนเดิมไง ใช่ไงครับและอย่างหนึ่งคือการลบไม่มีคุณสมบัติการอะไรครับสลับที่ ใช่ไหม ใช่ครับมันคุณสมบัติมันจำกัดเกินไปเขาก็เลยไม่ยอไม่ชอบใช้เรื่องการลบกับการหารเพราะว่าลบหารคุณสมบัติการสลับที่มันไม่ค่อยมีแต่การบวกคูณ มันสลับที่กันได้มันอิสระกว่านะครับ ฉะนั้นเขาจะนิยมใช้เรื่องการคูณกับการบวกมากกว่า อ้าวฉะนั้นเราลองเปลี่ยนเป็นสามสิบบวกกับหกดูนะครับแล้วก็คูณกับยี่สิบห้า อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ ทำไมคุณต้องใส่วงเล็บด้วยเพราะอะไรทำไมคุณต้องใส่วงเล็บด้วยเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องจำนวนเสื้อมาทำอะไรกันก่อน บวกกันก่อนคุณเลยก็ต้องติดวงคุณบอลต้องติดวงเล็บเอาไว้ครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณสมบัติถ้าการคูณมันติดอยู่ในรูปนี้นะครับ มันจะมีความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งครับเขาเรียกว่าการคูณกระจาย เออการคูณกระจายเนี่ยความรู้ ความรู้ระดับ expert นะครับการคูณกระจายคืออะไรนะครับอุ้ย อ่ะรู้จักการคูณกระจายไหม เออใช่การคูณกระจายคืออะไรนะครับ เวลาตัวคูณนะครับมันอยู่ในรูปคูณกับวงเล็บอ่ะสมมุติว่ามีตัวติดวงเล็บเอาไว้อยู่ข้างในตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับอย่างเงี้ย สามสิบบวกหกแล้วก็ติดวงเล็บแล้วก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับมีตัวคูณติดอยู่ที่วงเล็บ ตัวคูณตัวนี้นะครับอย่างนี้จะเสมือนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคูณทุกตัวในวงเล็บอยู่ มันคูณอยู่กับทุกตัวในวงเล็บ อ่ะนะครับจำไว้ว่ามันเหมือนกับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ อ่ะนะครับคือเขาเลยเรียกว่าการกระจายก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคูณกับหกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับสามสิบด้วย นี่คือเขาเรียกว่าการคูณกระจายนะครับเวลาตัวคูณไปติดอยู่ในวงเล็บอย่างเงี้ยเรียกว่าการคูณกระจายเข้าไปเราสามารถคูณกระจายเข้าไปคูณทุกตัวในนั้นได้ ก็เปรียบเสมือนสามสิบหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองอ่ะตรงนี้มีใครสงสัยไหม ตรงนี้มีใครสงสัยไหม นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองทำในรูปแบบของกระจายก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดูซิมันเท่ากันไหมนะครับอ่ะ ถ้ามันคูณกระจายอย่างนี้ได้มันก็จะกลายเป็นรูปนี้ครับสามสิบคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ วงเล็บ เห็นไหมแล้วตรงกลางเป็นเครื่องหมายอะไร เออยังต้องเอาไว้อยู่เพราะว่าเขาบวกกันยังสามสิบกับหกบวกกันยัง ยังไม่ได้บวกนะครับแต่เราต้องเพิ่มวงเล็บเข้าไปก็จะเป็นหก นี่ ออกมาเป็นรูปนี้นะครับ ฮะ เหมือนไหมปภสามไหม ครูสอนได้เหรอคุณลืมไปแล้ว อ่านั่นเรื่องวงเล็บใช่ไหมแต่เรื่องนี้จะ advance กว่าเรื่องนั้นนิดนึง จะยากกว่านั้นอีกระดับหนึ่งนะครับอ่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าการคูณกระจายเวลาการคูณมันติดกับตัววงเล็บ นะครับมันจะคูณเข้าไปในตัวในวงเล็บทุกตัวทุกตัวทุกตัวนะครับแล้วเครื่องหมายเราก็ยังคงเอาไว้นะถ้าตรงกลางมันเป็นบวก ฮะ อ่ะอย่างเงี้ยถ้ามองอย่างเงี้ยอันนี้เริ่มทำง่ายยัง ทำง่ายยัง เริ่มง่ายใช่ไหมถ้าสามสิบคูณร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็แค่เอาสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับ อ่ะได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะสามพันห้าสิบมายังไงวะนะสามพันห้าสิบได้ไง อ่ะอันแรกก่อนนี้ครับห้าสามคูณห้าได้สิบห้าใส่ห้า นะครับนี่ทดหนึ่งสามคูณสองเป็นหกเป็นเจ็ดนี้เป็นสามเราก็ใส่ศูนย์สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบวกกับฝั่งนี้บ้างหกคูณห้าสามสิบนะครับใส่สาม ฮะ กำลังคูณอยู่ไง หกสองสิบสองนะครับสิบสองอันนี้เป็นสิบห้านะครับสิบห้าทดหนึ่งหกหนึ่งหกเป็นเจ็ด เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอ่ะบวกกันซิได้อะไร ศูนย์สิบ ทดหนึ่ง เป็นสิบห้าทดหนึ่งเป็นสี่สี่พันห้าร้อยอ่ะดูซิว่า ดูซิว่ามันเท่ากันไหมระหว่างสามสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวงเล็บบวกวงเล็บหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวงเล็บมันได้สี่พันห้าร้อยห้าสิบแล้วถ้าเป็นสามสิบหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล่ะได้เท่าไหร่ นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะอัญเชิญเครื่องคิดเลขขึ้นมาโอ้เที่ยง เอาเป็นสามสิบหกครับ คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากัน
อะไร นะ
ฮะ อันไหนอะ อันเนี้ยเหรอ หมายถึง อันไหนอันนี้อันนี้ อันเนี้ย หมายถึงว่าทำไมต้องหกคูณอีกทีใช่ไหม ทำไมต้องหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกทีใช่ไหมครับอ่านี่เป็นคำถามที่ดีมากเป็นเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันคูณทุกตัวในวงเล็บ มันเปรียบเสมือนมันแยกล่างได้ มันแยกล่างเข้าไปใหม่ได้นะครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขาเรียกว่าการคูณกระจายคูณกระจายคือเอาไปคูณทุกตัวในสามสิบกับหกทีนี้ร้อยยี่สิบห้ามีตัวเดียวใช่ไหมอย่างเงี้ย ถ้าคูณกระจายคือมันแยกล่างตัวเองได้ไปคูณทุกตัว นั่นเองครับมันก็เลยมีร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ตัวหนึ่ง มาคูณอยู่กับหก เออ อันนี้คือการคูณกระจาย มันมาจากรูปที่ว่ามันมาจากตัวเนี้ย บรรทัดที่สองตัวเนี้ยสามสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกกับหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันมาจากรูปนี้ สามวงเล็บสามสิบบวกหกแล้วก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันติดอยู่กับวงเล็บแล้วมันมีตัวบวกในวงเล็บมันสามารถที่จะคูณกระจายเข้าไปได้นะครับคือเข้าไปคูณทุกตัวในวงเล็บ นั่นเองนะครับ เข้าไปคูณทุกตัวทุกทุกตัวเลย คือเขาเขาเขาสามารถเข้าไปคูณในทุกตัวได้คูณทั้งสามสิบได้คูณทั้งหกได้ แต่ถ้าเราเขียนแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเดียวมันจะไปคูณหกได้ไหม ไม่ได้ฉะนั้นเราต้อง copy หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วเอาไปคูณกับหก อันนี้คือคุณสมบัติเขาเรียกว่าคุณสมบัติในการคูณแล้วก็เขาเรียกว่ารูปแบบนี้คือเรียกว่าการคูณกระจายเข้าไปนะครับ เอออันนี้คืออีกเทคนิควิธีหนึ่งในการ ใช้ทางคณิตศาสตร์นะครับนักเรียนจำเอาไว้เสมอนะ เวลาการคูณนะครับการคูณเนี่ย เวลามันคูณติดอยู่ในวงเล็บมันสามารถที่จะ คูณคูณกระจายเข้าไปได้คูณเข้าไปได้ข้างในได้นะครับคูณเข้าไปได้ คูณเข้าไปได้เลยนะครับ ในการคูณกระจาย ใช่เรื่องการบวกอย่างนี้ เพราะว่าการบวกและการคูณเนี่ย ครูถึงบอกว่าทำไมเราถึงให้แยกเป็นเรื่องการบวกและการคูณเพราะว่าการบวกและการคูณเนี่ย คุณสมบัติของเขาก็คือสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอะ ทำให้มัน สลับที่กันได้ฉะนั้นมันจะง่ายความผิดพลาดมันจะน้อยกว่า โอกาสผิดพลาดมันจะน้อยกว่านะครับเพราะว่าการบวกกับการการคูณมันสลับที่กันได้มันไม่มีผลใช่ไหมลูก ไม่ว่าจะเอาอะไรมาขึ้นก่อนหลังหน้ามันได้หมดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นการลบกับการหารน่ะมันไม่ได้ไงมันจะต้อง ตัวไหนมาหน้าเขาก็ต้องอยู่หน้าใช่ไหมครับตัวไหนมาหลังเขาก็ต้องอยู่หลังใช่ไหมครับ นี่แหละมันคือว่าทำไมเราถึงไม่แยกเป็นลบกับหารเพราะว่ามันยากกว่าถ้าเป็นการบวกมันมันจะง่ายและอิสระมากกว่าโอกาสผิดมันจะน้อยกว่านะครับ นั่นเองอ่ะถึงตรงนี้แล้วก็ได้เทคนิคไปหนึ่งอันคือการคูณกระจายนะครับ นะถึงตรงนี้ ไหน ใครคิดว่าวิธีนี้ ตัวเองสามารถที่จะเห็นแล้วครั้งหน้าสามารถที่จะเอาไปเลือกใช้ได้ใช้เป็น นะครับใช้เป็นไหมครั้งหน้า คิดว่าตัวเองใช้เป็นไหม ใช้เป็นเขาบอกว่าเรียนครั้งแรกมันก็จะงงๆความรู้เต็มเปี่ยมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราไม่ได้ทบทวนอ่ะความรู้เราก็จะหายไปหายไปเราต้องทบทวนมันนะครับเราทบทวนมันเรื่อยๆอ้าว อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่งนะครับในเรื่องการคูณกระจายเข้าไป อ่ะทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วเรื่องการคูณกระจายครูก็จะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่ง ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ครูอยากให้สังเกตนะมันจะไปเชื่อมโยงกับการคูณแนวตั้งเมื่อสักครู่เป็นเรื่องการคูณกระจายใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อนให้เห็นแค่ตรงนี้ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการคูณในแนวตั้งบ้างจากประโยคตรงนี้แหละนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับ สามสิบหกอ่า ตัวนี้นะครับ การคูณตัวที่มากกว่าสองหลักตัวตั้งเป็นตัวที่มากกว่าสองหลักแล้วก็ตัวคูณเป็นตัวเลขสองหลักหรือจะกี่หลักอะไรก็ตามนะครับนักเรียนดูดีๆ เวลาเราคูณนะครับเราจะเริ่มจากหลักไหนก่อนจำได้ไหมอันนี้หน่วยนะครับ หลักหน่วยคือเลขอะไร มันก็คือหกเอาไปคูณทุกตัวข้างบนใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆมันก็คือหกคูณอะไร หกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกต้อง ก็ได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อย ห้าสิบใช่ไหม ตัวที่สองคือเป็นเลขสามคูณทุกตัวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เวลาเลขหลักสิบเราต้องทำไงก่อน ใส่ศูนย์ด้วยหลัก หน่วยนะครับ แล้วคูณออกมาได้เท่าไหร่อ่ะสามคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ สิบห้า สิบห้าทดหนึ่งเอาไว้ในใจสามคูณสองได้ หก มีทดไหม ไม่มีก็ไม่ต้องขึ้นแล้วนะ แล้วก็สามคูณหนึ่งได้ เดี๋ยวก่อนนะครูลืมเลขทด ลืมไปสามห้าสิบห้ามาจากนี่ทดหนึ่งตัวหนึ่งเป็นเจ็ด สามสองหกทดหนึ่งเป็นเจ็ดสามหนึ่ง เห็นไหมว่าบรรทัดที่สองตรงนี้นะครับ มันเท่ากับตัวนี้เลย เท่ากับสามสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจริงไหม เท่ากันไหม เนี่ย เท่ากันไหมลูก เท่ากันไหมคิด บรรทัดแรกหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับตัวนี้ไหม เท่ากันไหม ได้เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันไหม และคิดว่าบวกมาจะได้เท่าไหร่ ก็ต้องได้สี่พันห้าร้อยใช่ไหมครับ ใช่ไหมคิด อ้าวนักเรียนลองดูซิว่าสองอันนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกัน มีความสัมพันธ์ยังไงกัน นักเรียนคิดว่าสองอันเนี้ยมันสัมพันธ์กันไหม มันมีอะไรที่มันคล้ายกันไหม การคูณแนวตั้งมันเหมือนกับเอาเลขสามสิบหกอ่ะมาแยกออกจากกันเลยใช่ไหม แล้วคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ คล้ายกันเลยไหม เพราะว่าการคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บใช่ไหมครับมันก็ต้องเอาหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งหมดก่อนมันถึงจะได้บรรทัดแรกออกมาใช่ไหม ถูกต้องไหมครับ ในบรรทัดที่สองนะครับมันก็เหมือนกับเอาสามสิบตัวเนี้ยไปคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบมาออกมาหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมลูก นั่นแสดงว่า ไอการคูณแบบแนวตั้งเนี่ยมันมีวิธีการที่คล้ายๆคือการ แยก แยกตัวเลขออกมาแยกตัวบวกออกมาเขาเรียกว่าการแยกตัวประกอบออกมาก็คือสามสิบบวกกับ หกนั่นเอง ทีนี้ถ้าหนูอยากจะแลกแยกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าออก บวกออกจากกันได้ไหม บอกหนูไม่อยากแยกสามสิบห้าจากกันแล้วหนูอยากเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแยกมั่ง ได้ไหม ก็ได้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแยกอะไรได้บ้างก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ ห้าบวกกันใช่ไหม แล้วก็หนึ่งร้อยคูณกับสามสิบหกเอายี่สิบคูณกับสามสิบหกแล้วก็ห้าคูณสามสิบหกแล้วก็ทั้งหมดมาทำอะไรกันครับ รวมกันถูกต้อง อันนี้คือ นี่คือที่มาของการคูณแนวตั้ง มันมาจากตัวนี้ อ๋อไหม อ๋อ ไม่รู้จะเรียนไปทำไมเหมือนกัน <laughs> อ่ะแต่บอกให้รู้ที่มานะครับบอกให้รู้ที่มาเรื่องการคูณว่าทำไม ทำไมนะครับ ตัวนี้ ทำไมครูถึงบอกว่า หลักสิบนะครับ นักเรียนก่อนหนูจะคูณหลักสิบเนี่ยให้หนูใส่เลขศูนย์เอาไว้ที่หลักอะไรก่อน เอาไว้ที่หลักอะไรก่อน หลักหน่วยนะครับ เพราะว่าอะไร จำได้ไหมว่าครูเคยสอนอย่างนี้ไป คูณสามสิบครูบอกว่าอะไรครับให้เอาสามคูณร้อยยี่สิบห้าแล้วเติมศูนย์เลยใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันมันเป็นสามสิบใช่ไหมครับก็ใส่ศูนย์ไปก่อนเลยแล้วก็สามคูณที่เหลือ เหมือนกันเลยไหม เหมือนกันเลยเห็นไหมคณิตศาสตร์มันสัมพันธ์กันที่หนูเรียนมาทั้งหมดอ่ะเราได้ใช้แน่นอน คิดบอก คิดแล้วครับครู ผมจำที่ผ่านมาไม่ได้เลย หารยาวเดี๋ยวมีวิธีเดี๋ยวจะบอกแต่มันก็ยากแหละแต่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับวิธีการนะครับว่ามันมาจากอะไรอ่ะอันนี้ก็คือการคูณแนวตั้งที่มาของเขา ที่มาของเขาว่าเอ้ยทำไมถึงหลักสิบต้องใส่ศูนย์หนึ่งตัวทีนี้ถ้าเป็นตัวหลักร้อยคูณล่ะต้องใส่ศูนย์กี่ตัว ถูกใส่ศูนย์สองตัวนะครับเพราะมีศูนย์กี่ตัวหลักร้อยมีศูนย์กี่ตัวครับ สองตัวนั่นเอง สามตัวอะไรล่ะกิน อ่ะโอเคครับฉะนั้นนะครับ เอ่อ หน้าไหนเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้าเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับ เป็นการคูณแนวตั้งเนาะทั้งหมดเลย นะครับ เอาเรามาตั้งแนวตั้งกันก่อน ก็เป็นหกสิบห้าเนาะ ห้า คูณกับแปดร้อยสิบสอง อย่างเงี้ย อืม ทีนี้ ถ้าครูบอลบอกว่าครูจะเอาอะไรขึ้นก่อนดีเนี่ยเอาเลขมากเลขน้อยขึ้นก่อนก็ได้นะแต่เราอยากเอาเลขอะไรขึ้น
มาก
เอาเลขมากใช่ไหมเลขที่มีจำนวนหลักมากขึ้นเนาะแหมนึกว่ามีคนอยากจะเอาเลขหลักน้อยขึ้น หลักน้อยขึ้นก็ได้นะความจริงแล้วอ่ะขึ้นได้เหมือนกันไม่ต่างกันแต่จะบวกเยอะหน่อย อ่ะก็เอาแปดร้อยสิบสองขึ้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
ห้าแปดแล้วข้างบน
Yes ทีนี้ครับต้องเอาเลขอะไรคูณก่อน เลขห้าในหลักหน่วยใช่ไหม ครับอ้าวห้าคูณสองได้เท่าไหร่ สิบใส่ศูนย์แล้วก็ก็ทดทดหนึ่งไว้ในใจแล้วกันทดหนึ่งไว้ในใจ
ได้ห้าเป็นหกได้หก
ได้หกนะครับตรงนี้ห้าหนึ่งเป็นห้าหนึ่งก็เป็นหกขัดทิ้งไปเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมว่าใช้ไปแล้ว
ห้าแปดสี่สิบ
หาแปดสี่สิบใช่ไหมครับนี่ ทีนี้พอถึงหกหกตัวนี้เป็นหกในหลักอะไรครับ หลักสิบแล้วฉะนั้นมันหลักสิบมีศูนย์เออก็ต้องใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะ แล้วเราที่เหลือก็จะกลายเป็นหกธรรมดาแล้วก็จะคูณง่ายแล้วเพราะไม่งั้นถ้าเราเอาหกสิบไปคูณนี่ปัญหาชีวิตเลยหกคูณสองได้ สิบสองนะครับแล้วก็ทดหนึ่ง หกหนึ่งหกเป็นแล้วหนึ่งเป็นเจ็ดหกแปด สี่แปด
หกแปดสี่สิบแปด
ถึงกับสตัน นะครับเขียนอย่างเอียงเลยครูเนี่ย เอ้ยเขียนไม่พอแล้วข้างล่าง ต้องไปต้องไปขึ้นบรรทัดหนึ่ง อ่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ไหร่ ได้ศูนย์หกบวกสองได้
แปด
ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสี่บวกแปดได้อะไร
สอง
สี่บวกศูนย์ได้อะไร
สี่ห้า
นึกว่า นึกถูกครับเพราะว่ามีเลขทดหนึ่งตัวใช่ไหม อ่ะก็ได้ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นี่แหละ ทีนี้ครับเขามาให้เราต้องพิจารณาผลด้วยนะครับก็ต้องทำเป็นค่าประมาณเนาะ ทำเป็นค่าประมาณทีนี้ให้ประมาณเขาให้ประมาณสองค่าเลยนะครับทั้ง ตัวตั้งและตัวคูณเราก็ต้องมาประมาณค่ากันก่อน อืมเราต้องหกสิบห้าอ่ะหกสิบห้าจะประมาณ
สิบ
เท่าไหร่ดี ใช่เพราะว่ามันหกสิบห้าใช่ไหมก็ต้องควรต้องเจ็ดสิบเนาะห้องหลังเป็นห้า อะไรอะไรเต็มหัวคูณเลยนะแปดร้อยสิบสองอ่ะ เออมันก็ควรจะต้องอยู่แปดร้อยนั่นเอง ทีนี้เราก็เอา เอาอะไรอ่ะ และ
เอาวาง
และแปดร้อยคูณกับ เจ็ดสิบทีนี้มันในนี้มันมีศูนย์กี่ตัวหรอ มีศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมก็เจ็ดคูณแปดร้อยเลยเจ็ดคูณแปดเท่าไหร่ อ่ะเจ็ดคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมใส่ศูนย์แน่นอนสองตัวนะครับเดี๋ยวศูนย์แล้วเราแยกออกเป็นเจ็ดสิบคูณสิบก็ได้ใช่ไหม เจ็ดคูณแปดได้เท่าไหร่สตันอีกแล้วเอาท่องเร็ว
ห้าสิบหก
อ่า ร้องเพลงอยู่ใช่ไหมเนี่ยจำจงดีอยู่เนี่ย อ่ะนะครับก็จะได้อยู่ที่ ประมาณสัก ห้าหมื่นหกพันนะครับก็ ใกล้เคียงไหม
ได้
ก็ใกล้เคียงพอใช้ได้อยู่นะครับมันก็โอเคอยู่ประมาณเนี้ย
ว่าเป็นของคุณที่ไหน
มันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ขนาดข้างบนตัวนั้นอ่ะมันห่างกันตั้งสามพันใช่ไหมอันนี้ห่างกันสี่พันเอง
ใช่
ก็สมเหตุสมผลอยู่ นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะข้อที่สอง ดูข้อที่สองกันก่อน
เป็น
ทำเป็นหนักเอาลองทำสิทำเป็นหนัก อ่ะจากนั้นก็เดี๋ยวสั่งอ๋ออ๋ออ๋อ ต้องอัดเดี๋ยวต้องอัดให้ปินทองเลยปินทอง อัดแล้ว
ยังไม่เห็นตัว ไม่ฉันเห็นแน่นะ
หมดเวลาแล้วนะครับ พวกเราก็คงต้องไป อืม ทีนี้นะครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะครับ เขียนเป็นบฟแล้วกัน เขียนย่อๆ บฟแบบฝึกหัด ที่ สาม เดี๋ยวรอหายอ่ะ ต้องมีช่วงที่ทำได้แหละ หน้านะครับ สี่สิบเก้า ถึง หน้า ห้าสิบ เลย วันนี้ อืม โอ้ อันที่สอง อ่า ใช่ครับ เป็นการบ้าน อันที่สองนะครับ เป็นโจทย์ท้าทาย เป็นโจทย์ท้าทาย ซึ่ง ถ้าเติมมาถูกนะครับ มีรางวัลให้
สี่สิบเก้า
ข้อสองเนี่ย
สี่สิบเก้าถึงอะไร
ห้าสิบ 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 นะครับ ในหน้า ห้าสิบ จะมีโจทย์ข้อสอง คือเติมคำตอบลงไป เป็นโจทย์ท้าทาย มีของรางวัลให้ ถ้าใครทำถูก ไม่เติมก็อดของรางวัล อ๋อ ของรางวัลเป็นบ้านพร้อมหนี้สิน
แล้วก็
<laughs> บ้านมีเสาเดียวไร้หลังคา ฝนตกรั่วทุกวัน
ข้อนี้เหรอ
ใช่ครับ โจทย์ท้าทายแล้วครับ รางวัลนะครับ จะแบ่ง จะแบ่งเป็นทั้งหมดบ้านพร้อมที่ดิน
ด้วยหนูผิด
และหนี้สิน
ทำให้ผิดนะ
บ้าน บ้านทำไม่เสร็จ
ทำมาแต่ไม่อธิบาย
ถ้าทำได้นะ ทำได้ ถ้าทำถูกเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ ไม่ต้องนะ แต่ทำแต่ใส่เติมตัวเลข เธอใส่ตัวเลขได้ครบหมดทุกอัน เธอจะอธิบายอะไรล่ะ เพราะนี่มัน
ทำมามั่วมั่วเลย
มันก็เขียนอยู่แล้ว ต้องให้ถูกดิ อ่ะ นะครับ ก็มีแบบฝึกหัดเนาะ แบบเรียนในทั้งสองข้อนะครับ แบบสีม่วงแล้วก็ เล่มสีขาวแบบฝึกหัด สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ เนาะ